สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย นำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูง หรือวปสรุ่นที่ สิบเอ็ด และผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ พร้อมทั้งทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมานิตสุขสมจิต ประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย นำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์ การสื่อสารมวลชนระดับสูง หรือบยสสรุ่นที่ สาม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรและเข็มที่ระลึกของสถาบัน ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย กรรมการบริหารสถาบันอิสรา คณะกรรมการหลักสูตรและเจ้าหน้าที่สถาบันอิสราร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยาเฝ้าถวายพระกระยาหารค่ำในโอกาสเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณภัตตาคาร ดิคอฟเทนสตูเบอร์ โรงแรมที่ประทับ ออโรเพลิเอเชอร์โฮฟ ไฮเดลแบร์ก เมืองไฮเดลแบร์ก พระราชทานพระวโรกาสให้ นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา เฝ้าถวายพระกรยาหารค่ำ ในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยจะทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพิ่มเติม ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ณ เมืองไฮเดลแบร์ก และทรงงานทางวิชาการของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตามคำกราบทูลเชิญของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทั้งนี้ทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่นให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ การวิจัย วิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย รวมทั้งค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ให้มีสุขภาพอนามัยที่ดียิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองไฮเดลแบร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ สามสิบเจ็ด และตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ สามสิบเจ็ด ภายใต้โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชาราชภัฏจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจร่วมป้องกันไฟป่าแก้ปัญหาหมอกควันซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านเขื่อนสิริกิติ์และโรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร โดยมีผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ แปด แห่ง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ร่วมสร้างแนวกันไฟระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร พัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติสวนไผ่ และสร้างฐานการเรียนรู้แบบ Brain Brain Based Learning ให้โรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่รอบอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน และในช่วงบ่ายที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน การยกระดับคุณภาพการศึกษา ทั้ง แปด คณะ หกสิบห้า หลักสูตรได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาลัยน่าน คณะเกษตรศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ และคณะพยาบาลศาสตร์ซึ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนฐานสมรรถนะ รวมทั้งพัฒนา Soft Skills ควบคู่ไปกับ Hard Skills ตามสาขาวิชา และส่งเสริมอาชีพที่สอง ตามสาขาวิชาเอก เพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่บัณฑิต นอกจากนี้ยังได้รับฟังรายงานสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษา และเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ รวมทั้งรับฟังประเด็นด้านสวัสดิการ และการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่จังหวัดภูเก็ต วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามผลการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตภายในเรือนจำแบ่งพื้นที่ควบคุมเป็นเก้าแดน มีผู้ต้องขังและผู้ต้องกักขังชายหญิงรวม สามพันสามร้อยสามสิบแปด คน ส่วนใหญ่เป็นคดียาเสพติด โดยที่ประชุมเน้นย้ำถึงการจัดการปัญหายาเสพติดสำหรับการกระทำผิดซ้ำที่ต้องแยกกลุ่มให้ชัดเจน ภายในเรือนจำมีการพัฒนาระบบสาธารณสุขและสุขภาพในเรือนจำเจ็ดด้านอาทิด้านการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ มีโรงเลี้ยงอาหารเป็นสัดส่วน ด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพผู้ต้องขัง มีพยาบาลวิชาชีพ และนักจิตวิทยา โดยร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และโรงพยาบาลแม่ข่ายในการเข้าให้บริการสุขภาพ มีการจัดพื้นที่ออกกำลังกาย มีมุมหนังสือเกร็ดความรู้ด้านสุขภาพ สวดมนต์ทำสมาธิ ด้านมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขมีบริการยืมหนังสือจากห้องสมุด สำหรับผู้ต้องขังแม่และเด็กจัดให้มีห้องแม่และเด็กที่แดนหญิง ปัจจุบันมีเด็กติดผู้ต้องขังสองคน และหญิงตั้งครรภ์สองคน ในช่วงบ่ายเดินทางไปยังโรงพยาบาลถลาง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำจังหวัดภูเก็ตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ดำเนินงานแบบบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆอาทิ ยูนิตทำฟัน รถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ เตียงตรวจภายใน ให้บริการตรวจรักษาและให้คำปรึกษาทางกายผ่านระบบการแพทย์ทางไกลหรือ telemedicine จัดระบบบริการช่องทางพิเศษเพื่อลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและการหลบหนี มีห้องพักพิเศษสำหรับผู้ต้องขังนอกจากนี้ยังส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มอาทิ กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด บริการฝากครรภ์และดูแลตรวจหลังคลอด และบริการวัคซีนแก่เด็กตามโปรแกรมสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือสภาเศรษฐกิจโลกครั้งที่ ห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส
นายกรัฐมนตรีมีกำหนดเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ตอกย้ำให้นักลงทุนและภาคเอกชนเชื่อมั่นในโอกาสของประเทศไทยตามแคมเปญ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือสภาเศรษฐกิจโลกครั้งที่ ห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส หรือที่เรียกว่าการประชุมดาวอส เป็นการประชุมที่มีฐานะเป็นองค์การระหว่างประเทศที่ไม่ใช่ระดับรัฐบาล เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนโดยมีสมาชิกหลากหลายระดับและหลากหลายบทบาท รวมทั้งผู้บริหารสูงสุดของบริษัทชั้นนำของโลกมาร่วมประชุมหารือกัน เพื่อเสนอแนวทางในการกำหนดนโยบายด้านเศรษฐกิจ สังคมและการพัฒนา โดยนายกรัฐมนตรีจะนำเสนอนโยบายของไทยในการดึงดูดการลงทุนจากนานาประเทศ รวมทั้งบริษัทเอกชนในอุตสาหกรรมชั้นนำต่างๆของโลก พร้อมกับนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่นายกรัฐมนตรีตั้งใจให้เป็นอุตสาหกรรมหลักตัวใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ
ครั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะไปประชาสัมพันธ์ว่าประเทศไทยมีศักยภาพอีกเยอะมากๆ ไม่ว่าในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของเราในเรื่องการเกษตรของเราในเรื่องประเทศที่พร้อมสำหรับการลงทุน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะไปสื่อสารด้วยตัวเองไปยืนยันนะคะ พอเอ่อได้รัฐมนตรีได้รองนายกไปได้นายกไป ยืนยันว่าประเทศเรามีศักยภาพและมีความพร้อมมีคนที่มีศักยภาพด้วยก็อันนี้คิดว่าน่าจะสามารถดึงดูดการลงทุนเพิ่มมากขึ้นได้นะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้กับคนไทยว่ารัฐบาลกำลังทำเรื่องที่เป็นการสร้างโอกาสให้กับประเทศอย่างเต็มที่เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ kick off ที่ เคยพูดไว้ว่าให้เป็นปีแห่งโอกาสเพราะฉะนั้นก็มั่นใจค่ะว่าอันนี้ต้องเป็นปีแห่งโอกาสแน่นอน
การเดินทางเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรียังมีกำหนดหารือทวิภาคี กับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอาร์เมเนีย และพบปะกับผู้ก่อตั้งและประธานบริหาร ดับเบิลยู อี เอฟ รวมถึง ซี อี โอ จากบริษัทชั้นนำของโลกในหลากหลายอุตสาหกรรมอีกด้วย
จบข่าวประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ